สวัสดีครับ FujiFujisaki วันนี้มีคำถามนะครับจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับอบอกว่าเออฉันเครียดมากเลยได้ข่าวว่าเอ่อที่บริษัทจะโดนไล่ออกแล้วจะทำยังไงนี่ผมจะบอกครับว่าทุกคนนะครับจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเสมอคนเราจะรับการเปลี่ยนแปลงกระทันหันไม่ได้ส่วนใหญ่นะครับเพราะอะไรครับสมมติอาจจะอยู่หนาวแล้วมาเจอร้อนเลยทันทีเนี่ยมันจะรับยากอยู่ไม่มีเงินกลายเป็นมีเงินเลยนี่ก็ลำบากเพราะอะไรคุณไม่เคยเป็นนะเอ้ยบางคนคิดว่าเออฉันโชคดีแต่รู้ไหมว่าจากไม่มีเงินกลายเป็นมีเงินเลยเนี่ยอย่างตูมไปเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าฉันต้องกลัวว่าเออหาเงินยังไงฉันจะต้องทำไงหรือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทันหันเนี่ยเป็นสิ่งที่คนจะรับกันไม่ค่อยได้เมื่อเจอกับปัญหาเครียดจะทำยังไงผมบอกเลยครับว่าคนที่ทำงานบริษัทนะครับคุณต้องคิดเสมอว่าสักวันหนึ่งสมมติว่าเขามีการทายคุณออกหรือเขาต้องการให้คุณลาออกเนี่ยคุณเฮ้ยฉันเครียดเลยหางานใหม่ไม่ได้อันนี้ทุกคนคิดอยู่แล้วนะครับแต่ผมไปถามเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนนี้เป็นพนักงานเซลล์เซลล์ได้เงินเดือน สามแสนกว่าบาทเซลล์รถเนี่ยแหละครับก็ถามว่าเอ้ยถ้าคุณถูกไล่ออกเนี่ยจะเป็นยังไงเพื่อนผมบอกว่าสบายสบายเพราะอะไรเพราะฉันเป็นเซลล์ที่เก่งอยู่แล้วไม่มีใครกล้าไล่ฉันออกถึงแม้จะไล่ฉันออกฉันก็จะไปอยู่บริษัทที่เขาจะดึงตัวฉันฉันเป็นคนเก่งมีคนดึงตัวฉันเสมอฉันไม่เคยง้อบริษัทเลยเพราะฉันเก่งอยู่แล้วคนแบบนี้คือคนที่เก่งและเป็นคนที่เก่งแล้วถึงแม้บริษัทไม่ง้อฉันก็มีคนง้อแสดงว่าเขาพัฒนาตัวเขาเองเสมอเขาเป็นคนที่เขาพยายามหาสิ่งใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับตัวเองเสมอเลยไม่มีเวลาที่จะมานั่งกลัวว่าฉันจะถูกไล่ออกหรือเปล่าเพราะฉันก็เธอคนนั้นเป็นคนที่มั่นใจไม่กลัวว่าจะถูกไล่ออกแต่คนอย่างเงี้ยครับคือคนที่กลัวเครียดก็คือหนีปัญหามาตลอดไม่ถูกไม่ผิดนะครับถ้าคุณหนีปัญหามาตลอดถึงเวลาวัน X Day วันนั้นน่ะมาเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาไม่ทันเพราะฉะนั้นนี่คือการขอบคุณเลยนะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะว่าถึงแม้เขาจะเป็นการเตือนหรือเป็นการบอกจริงๆก็แล้วแต่จงบอกตัวเองคนที่กลัวเนี่ยก็คือว่าฉันเก่งพอหรือยังฉันเก่งไม่พอหรือยังถ้าฉันเก่งพอเนี่ยฉันไปไหนก็มีแต่คนรับงานดีๆและได้เงินเดือนดีอยู่ด้วยแต่ถ้าคุณเป็นคนที่เก่งไม่พอนั่นแหละคือโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองแล้วเมื่อพัฒนาตัวเองต่อไปจะได้มีคนนะง้อคุณคุณจะเป็นคนที่ดีขนาดไหนมีคนง้อคุณขออนุญาตเถอะขอเถอะอย่าไปจากบริษัทเราเลยอยู่ต่อได้ไหมอยู่ต่อได้ไหมนี่คือคนที่เก่งจริงๆและบริษัทผมผมเป็นเจ้าของบริษัทมีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อน้องพลอยคนนี้นะฮะทำงานจริงจังใส่ใจมากนะครับทำงานแข็งขันมากเวลาเขาบอกเขาจะไปผมยังต้องง้อเขาเลยเพราะเขาทำงานเก่งตั้งใจทำงานดีสนใจในงานจริงๆใส่ใจมากใส่ใจในรายละเอียดซึ่งพนักงานคนอื่นคิดไม่ถึงเขาเจ๋งขนาดนี้หัวหน้าที่ไหนจะปล่อยเขาจะปลดเขาไม่มีทางเพราะฉะนั้นถ้าเจอปัญหาเจออุปสรรคมันคือโอกาสแห่งการที่คุณพัฒนาจงรู้ตัวเองว่าเออฉันมันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าฉันมีความสามารถไม่พอนั่นแหละคือช่วงที่จะพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นผมก็เหมือนกันนะคนสำเร็จนะกับคนที่ไม่สำเร็จต่างกันยังไงคนที่สำเร็จนะครับเปิดบริษัทปุ๊บนะที่ผมไปสัมภาษณ์มาแล้วคนที่มาปรึกษาผมนะเจ้าของบริษัทเปิดมาสิบเจ็ดปีเจ๊งแล้วทำไงดีตอนนี้กลัวมากเลยแม้แต่ลูกน้องตัวเองยังคุยไม่ได้เลยตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทแต่ตอนนี้กลัวมากเลยกลัวเจ๊งอีกไม่กล้าสร้างบริษัทก็เจ้าของบริษัทที่เป็นเจ้าของที่ไม่อัปเดตวันนี้คุณทำกิจการไปได้ดีแต่รู้ไหมครับว่าอีกไม่นานบริษัทนี้ความต้องการก็จะตกไปได้เพราะอะไรครับในสิบปี บริษัทร้อยบริษัทเนี่ยเก้าสิบสี่ บริษัทจะเจ๊งนะครับภายใน สิบ ปีเลย และจะเหลือแค่ หก บริษัทเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัท หรือจะเป็นลูกน้อง ถ้าคุณไม่อัปเดตนี่คือโอกาสเลย ถ้าคุณไม่อัปเดตมันจะค่อยๆ เป็นที่ไม่ต้องการของโลก โลกก็จะเริ่มไม่เห็นคุณค่าคุณ สมัยก่อนเป็นไงขับรถแท็กซี่โอ้โหดีเลย แต่สมัยนี้ขับแท็กซี่ มีคนขับเยอะ มีคนแข่งเยอะยากเดี๋ยวนี้คนมาขึ้น บี ที เอส แทน ความต้องการของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอัปเดตเสมอ สิ่งที่อัปเดตมันไม่เหมือนกับการเรียนมหาลัยไม่เหมือนกับการเรียนมปลาย สิ่งที่อัปเดตคือการเรียนรู้ เรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจ เรียนรู้เรื่องการสร้างเงิน ถ้าคุณสร้างเงินรู้นะครับมันไม่ยากเหมือนอะไรครับเหมือนกับขี่จักรยาน คุณขี่จักรยานตอนแรกมันยาก แต่พอสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มชิน ถ้าคุณอยากจะเก่งเรื่องเปียโน คุณเก่ง คุณฝึกเรื่องเปียโนให้เก่งๆ คุณอยากเก่งเรื่องการขี่จักรยาน คุณก็ฝึกได้ คุณจะเก่งเรื่องการเงิน ถ้าคุณเก่งตอนนี้ คุณจะใช้วิชานี้ไปได้นานเลย ใช้ไปได้ผมว่ายังต่ำมาสิบปี เพราะฉะนั้นภายในประมาณ ห้า ปี สิบ ปี คุณจะต้องเปลี่ยน pattern ใหม่ แม้แต่ผมเองก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆครับ โอเคครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ